สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ค Lenovo นะครับ ตัว Y520 นะครับ อาการคือตัวคีย์บอร์ดเสียนะครับ นี่เปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับ เป็นอันนี้ตัวเก่านะครับของลูกค้าตัวเดิมนะฮะ ปุ่มค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับ มันอาการก็คือบางปุ่มใช้งานไม่ได้นะครับ นี่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เป็นคีย์บอร์ด คีย์ไทยตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลอง test ปุ่มคีย์บอร์ดดูนะครับว่า ใช้งานได้ทุกปุ่มไหมครับ แต่ลองกดดูทุกปุ่มแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ผมกดรัวๆก่อนนะฮะก็คือโอเคนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่ม คีย์บอร์ดเรา เปลี่ยนไปมีประกันให้เรียบร้อยนะครับ เกิดมีปัญหาก็สามารถเอามาเปลี่ยนเอามาเคลมได้นะครับที่ร้านนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตร้าหาดใหญ่นะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ @cscom นะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับ